คือตอนนั้นเล่นพลาดทีมเตรียมโดนด่าได้เลย คือนักแข่งเขาจริงจังขนาดนั้นครับดีมิโร่แม่งซ้อมเอาเป็นเอาตายเลยไม่ได้เกี่ยวกับ perk ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เขาซ้อมเขาฝึกเขาซ้อมเขาวางแผน สิ่งที่ทำเขาให้เขาชนะไม่ใช่เรื่องของการ์ดไม่ใช่เรื่องอะไรเลยเป็นเรื่อง ของความพยายาม
The cat is on site.
จริงเหรออาร์ตเล่นทาร่าเก่งเหรอมีคนบอกอาร์ตเล่นทาร่าเก่งว่ะจริงไหมวะอาร์ตจริงไหม พิสูจน์ดิอาร์ตพิสูจน์ดิ มันออกมาจากห้องมันออกมาหรือยังไออาร์ตอ่ะ
My tail.
ไม่หรอกไออาร์ตไม่ไล่หรอก นี่จุกโชว์จุกโอ้โอเครู้เรื่อง ว่าไงอาร์ตว่าไงว่าไงว่าไง เกือบแล้วเกือบแล้วไป อะไรวะไอ้เหี้ยลูกกอล์ฟแม่งโคตรเลวอ่ะโอ้โห ไอ้ โอ้โห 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 ซึ่งมันเก่งที่อาร์ตมันเล่นทาร่าเก่งหรืออาร์ตมันโยนลูกกอล์ฟเก่งวะไอ้เหี้ยช็อตนี้แหละกูเหลือเชื่อ เฮ้ยแมวมาแมวมาแมวมา สวย โอ้ยกระต่ายกูจะตายไอ้เหี้ย โอ้โหน่ากลัวใช่ไหม ใครโดนเนี่ยเอ้ยสวยอาร์ตน็อก น้ำแข็งคมๆไปหนึ่งทีโดย FallDy เองครับ ดูน้ำแข็งคมๆน้ำแข็งคมๆไอ้เป็นไง คือเราไปเซตชีตก่อนครับนาทีเรา โหแต่จังหวะเมื่อกี้แม่งเกินไปจริง
A wedge of cheese has been pushed through.
เวลาเล่นนักมายากลเขาจะมี trick หนึ่งก็คือ trick ปั๊มเวล กับเป็ดครับก็คือโยนการ์ดใส่เป็ดนะเห็นไหมจะได้
A mouse has been caught.
EXP ครับแต่มันได้น้อยได้น้อยมากไม่คุ้มถ้าถามว่าคุ้มไหมบอกเลยว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันเป็น trick ปั๊มเวลได้ไหมก็ได้ครับ สำหรับเกมยื้อ100 EXP ก็โอเคหรือว่าก็โอเคก็ปั๊มได้เรื่อยๆแต่ถามว่าแนะนำไหมจริงผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ <laughs> สวยสวยสวย
A wedge of cheese has been pushed through.
<laughs> ไม่ค่อยแกงเลย โอ้ยนี่ไงไปปั๊มเวลกับเป็ดไงข่าวสวย
A wedge of cheese has been pushed through.
<laughs> ไอ้ไม่น่าไปเล่นกับมันเยอะเลย ไอ้สวยสวยสวย โอเค อัพ skill กระต่ายแล้ว cooldown จะ reset ครับดิงโก้น่าจะไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วครับดิงโก้อะ มันจะฆ่ากระต่ายพี่ตายเหรอวะอาร์ตมึงฆ่ากระต่ายพี่ตายไหม โอ๊ยโอเค
A wedge of cheese has been pushed through.
เกมยาวเลย โอ้อาร์ตผู้น่าสงสารโอเค เฮ้ย นี่ไงเจอ Expelliarmus ปลดอาวุธไปเด้ปลดอาวุธไปเด้
There's a cat in the wall.
โอ้ รู้สึกผิดเบาๆเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อรู้สึกผิดเลยเนี่ย
A mouse has been caught.
โอเคกระต่าย damage แรงกว่าครับให้กระต่ายโยนนะ
A mouse has been tied to the rock.
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมให้กระต่ายโยนเพราะกระต่าย damage มันแรงกว่ากันมากเลย
A mouse has been rescued.
โอเคกระต่ายโดนนี่โยนแรงทุกคนดู damage ดิ โคตรแรงอ่ะกระต่าย เขาทำอะไรกันวะข้างล่างเขาทำอะไรกันเฮ้ย วิงการเดียมเลเวลซ่า ไอ้อาร์ตน่าสงสารจังเลยอ่ะ น่าสงสารเนาะน่าสงสารน้องอาร์ต <laughs> โอ้อาร์ตโดนแกง
Right.
ใครกันใครกันใครกันทูซิโร่โหบังอาจ บังอาจมาก เฮ้ย โหแม่งปิดประตูใส่หน้าเลย โอ้ใช้ได้ เฮ้ยเกินไอ้อาร์ตนี่เกินโอ้โหมันไม่รู้ซะแล้ว <laughs> ใครดีวะไอ้อาร์ตดีกว่าไอ้อาร์ตดีกว่าเรียบร้อยบอกเลยเรียบร้อยเนี่ย เรียบร้อยก็แย่ละเฮ้ยมันรู้ดีมันรู้ดีพวกนี้มันรู้ดี
A mouse is on site.
เว้ยกับดักเยอะชิบหาย โอเคสวยครับสวยครับ จริงๆเราเห็นตำแหน่งยานะแต่ว่าเราแค่ขี้เกียจไปเก็บครับอันเนี้ยเอ้า สว ย
The mice have picked up some cheese.
<laughs> เฮ้ยเกินโอ้โหเกินปุยมุ้ย
The mice have picked up some cheese.
<laughs> มีปัญหาเรื่องของการกระโดดตีจริงๆเกมนี้ ฝากของหน่อยฝากของหน่อย ไปไหนแล้ววะ
The mice have picked up some cheese.
ฮันแน่โอ้โหไม่มีใจกันซ้อนใจกันด้วยโอ้โหมันร้ายมันร้ายมันร้าย โอ้ปืน คนที่ ID หายน่าจะเป็นทุกคนไม่นะเรา ดูแล ID เราไม่ดี
The mice have picked up some cheese.
เองครับถ้าให้เฟรมพูดนะเราดูแล ID เราไม่ดีเอง เฮ้ยเอ้ยเอ้าเรียบร้อยตึงๆตรงนี้เลย
Come chase me if you dare.
เกิน ไอ้มันเอาเรื่องว่ะ
Not bad. Good.
ยาย
Through a wedge of cheese.
ฉลวยเหรอฉลวยไหนวะ อันนี้ไอ้นี่ฉลวยเหรอถ้าเป็นฉลวยนี่ใช่เลยนะเนี่ย โหทริคเลยเนี่ยสวัสดีอันนี้ครับสวัสดีครับ
The mice have
เฮ้ เอ้ยรู้ โอ้โหรู้ แหมคนเรามันไม่พลาดซ้ำสองหรอกเพื่อน <laughs> สวย ไอ้ ยังไง
A mouse has been rescued.
นี่ด้านขวามีด้านขวามีด้านขวามี <laughs> มีทูซิโร่ที่เลี้ยงไว้อยู่เฮ้ยเกินใครมันหายตัววะใครมันบังอาจหายตัวเฮ้ยสวยเลยสวยเลย
The mice have picked up some cheese. They've pushed through two wedges of cheese.
นี่แม่นจริงว่ะฉลวยแม่งชกแม่นจริงเว้ย
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ย จุกๆเลย จุกๆเลยจุกๆเลยจุกๆเลย <laughs> เออโดนคนแรกอะข้อหาเฮ้ยเกินโอ้โหเกิน
They've pushed through three wedges of cheese.
นี่ไง
The mice have picked up some cheese.
ไปเลยมุดท่อเลยแล้วกันนะ <laughs> โอ้ทำไมจะมากขนาดนี้นะกูยอมละโอเคนะยอมละยอมละได้โปรดปล่อยกูไป
They've pushed through four wedges of cheese.
โอเคสวย
The mice have picked up some cheese.
ยังไงอาร์ตยังไงอาร์ตยังไงอาร์ตเออ เฮ้ย
A mouse has been rescued.
เฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้โหยังไงเนี่ยเกินอ้าวทูซิโร่ โอ้แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
A mouse has been rescued.
<laughs> โอ้แต่มันลงข้างล่างนี้ก็เล่น ยากอะดิ
There's a crack in the wall.
โถ่ เอ้ยไม่ใจเลยไม่ใจเลยโอ้น่าจริงเล่นข้างบนเดี๋ยวน่าจริงเล่นข้างบนเดี๋ยว
Stop the mice from escaping.
พรุ่งนี้นะโอเคเฮ้ยเฮ้ย ยังไงยังไงกัน มันต้องมีคนอยู่แถวนี้แหละรู้สึกได้ เห็นไหม ไออาร์ตเลยไออาร์ตเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย ถ้ามึงเล่นอย่างนี้ตั้งแต่ถ้ามึงเล่นหนูได้ขนาดนี้ตั้งแต่เล่นกับกูนะอาร์ตมึงคงไม่โดนกูด่าจริง ใครมันหล่นมาวะไออาร์ตนี่หว่า ไป
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ